พามาดูมีดหมอของลูกศิษย์หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพกันบ้างนะครับสำหรับเล่มนี้เนี่ยเป็นของหลวงพ่อโอนวัดโคกเดื่อนะครับคุณผู้ชมซึ่งแน่นอนว่านี่คืออีกหนึ่งท่านนะครับที่หลวงพ่อเดิมถึงกับเอ่ยปากชมว่าหลวงพ่อโอนเนี่ยเก่งมาก นะฮะเพราะว่าท่านเนี่ยชอบศึกษาตำราโบราณนะครับคือเอาจริงๆแล้วเนี่ยนะครับมันเป็นความบังเอิญเปล่าไม่รู้เนาะหลวงพ่อโอนเนี่ยท่านเกิดเมื่อปีสองสี่สี่เก้าซึ่งมันจะไล่เลี่ยกับช่างที่ตอกมีดหมอของหลวงพ่อเดิมเลยคือช่างชิมนะครับผมเกิดช่วงเวลาเดียวกันเลยนะครับแล้วก็ที่ชอบมีการพูดคุยกันว่าช่างชิมเนี่ยตอกมีดหมอให้กับหลวงพ่อเงินวัดพระปางเหลืองหรือเปล่าเนี่ยไม่ทันนะเพราะหลังจากที่ช่างชิมเนี่ยเกิดได้ปีสองปีนะครับหลวงพ่อเงินท่านก็มรณภาพนะเด็กสองขวบไม่น่าจะตอกมีดได้นะครับผมนะซึ่งภายหลังมาเนี่ยนะครับหลวงพ่อโอนท่านก็ได้ออกมาบวชนะครับโดยมีพระอุปัชฌาย์คือหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพเลยที่เป็นอุปัชฌาย์ของท่านนะครับแล้วแต่ว่าอายุมีดหมอของหลวงพ่อโอนเนี่ยนะครับผมจะใกล้ๆเคียงกันกับของหลวงพ่อกันวัดเขาแก้วแล้วการทำนี่คล้ายๆกันเลยนะอ่าลองดูแล้วกันนะครับเพราะว่าศิษย์สำนักเดียวกันนะครับผมหลวงพ่อเดิมท่านสอนทั้งคู่เลยนะครับในการทำมีดหมอนะแหมรัดจะเป็นเงินแบบเด่นชัดมากนะครับแบบนี้ นะ บริเวณแหมรัดจะเป็นเงินเนาะอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าสวยสะอาดนะครับพิจารณาจากภายนอกเลยก็แทบจะรู้แล้วเนาะแล้วทีเนี้ยใบมีดนะครับผมจะเป็นเหล็กขาวนะครับแบบเสมาเต็มใบ นี่ เป็นเกจิยุคเก่านะครับท่านมรณภาพปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง นะซึ่งบางคนคิดว่าเอ้ยมรณภาพปีสามสิบสองเป็นยุคใหม่ไหมเปล่าเป็นยุคเก่านะครับผมนะเป็นยุคเก่า นี่ เสมาเต็มใบนะครับสองฝั่งเลยนะ ก็ท่านใดที่สนใจไซส์ปากกาด้ามจำปีแบบนี้ของหลวงพ่อโอนวัดโคกเดื่อนะครับอยากมีไว้เป็นมงคลสักหนึ่งเล่มเนี่ยก็เล่มนี้นะครับผมจบราคาบูชาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับผมนะรับประกันแท้ให้นะครับผมสนใจติดต่อได้เลยนะครับขอบคุณครับ